สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกินเที่ยวพาเพลินค่ะ วันนี้อยู่ที่ วันนี้เราอยู่ที่ โลตัส แถวบางกะดีนะคะเรามาดูกัน นี่นะคะ มันจะมีเครื่อง เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาดูเราจะเอาช้อนนะคะ แล้วก็ ช้อนแล้วก็ซ่อมเนี่ยนะทุกคน เอาเข้าตรงเครื่องนี้เลยนะคะ มันจะมีสามเนี่ยค่ะ มีวิธีใช้ด้วย เอาช้อนใส่รอแล้วก็พอตรงนี้แล้วคือพร้อมใช้ เดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคน สอดเข้าไปเลยนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะทุกคนมีปุ่ม อันนี้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินนะคะทุกคน ถามว่ามันร้อนไหมไม่ร้อนแต่เขาคือฆ่าเชื้อเหรอ ไอ้ที่เมื่อกี้เครื่องที่มันดังตี๊ดนะคะทุกคน มันแปลกไงแม่ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดู อยู่ตรงไอ้โลตัสบางกะดีนะทุกคนนะ แล้วแม่ก็ยังใส่แมสอยู่ นี่คุณพ่อทานนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับก่อนครับ อะไรคะข้าวมันไก่ทอดเหรอคะ โอเค ของแม่เป็นสุกี้ทะเล แต่ไม่รู้ทะเลต้องรู้ว่าทะเลอะไรนะคะทุกคน มาดูว่าทะเลอะไร โอ้ยปูอัดเหรอเนี่ย ตายแล้วเขาเรียกทะเลเหรอเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เอาพ่อ นี่คือทะเลใช่ไหมอ่ะ
นี่ไง
เอาแล้วปลาหมึกแล้วก็กุ้งอ่ะ ไม่มีอ่ะ อุ๊ย
เนี่ยกุ้งอ่ะ
อ๋อ นี่ไง แม่โวยวายแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่ตรงปกไงทุกคน แล้วรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็แม่สั่งไอ้นี่มาด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนลาบนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนลาบ โอ้โห ดูสีดิ ไม่ได้สั่งว่าเอาเผ็ดนะคะ ทุกคน แต่ดูสีนะคะ และนี่คือผักนะคะ ที่เขาให้เรามา คือแม่แบบว่า <laughs> แม่ขำมาทุกคน แต่ก็คือกินข้าวข้างนอกก็ไม่ค่อยบาง คือมาทำธุระกันค่ะวันนี้ มาทำธุระที่ โลตัส บางกะดีนะคะ ก็คือ มาพาคุณพ่อมา เปลี่ยนแบตโทรศัพท์นะคะ เครื่องนี้นะคะ แบตโทรศัพท์เครื่องนี้ของซัมซุงนะคะ แล้วก็ของแม่ก็มาซื้อเคสใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยแวะลองทานดูค่ะ อันนี้มาครั้งแรกนะคะ ทุกคน เป็นไงคะพ่อ โอเคไหม
โอ้ได้
พอกินได้ใช่ไหม แล้วของแม่จะรอดไหมล่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ โอ้ละเนาะ แล้วน้ำสุกี้มันมีไหมวะ ไปข้างหน้า อันนี้เป็นลาบนะทุกคนเดี๋ยวแม่ชิมก่อน คือแม่ไม่ได้แม่สั่งแค่ว่าไม่เปรี้ยวนะคะแต่แม่ไม่ได้บอกว่าเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ
8บาท 8 บาท
ทุกคนคือว่าแม่ก็ไม่ได้ว่าเขานะแต่มันแพงอะทำไมมันแพงจังเลยเดี๋ยวนี้ ดูดิปกติแม่จะไม่ค่อยกินข้าวห้างนะคะแม่จะไปกินตามร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ ส่วนมากก็เป็นร้านประจำ น่าทุกคนดู นี่คือลาบหมูแม่สั่งไม่เปรี้ยวนะ
นี่ 60บาท
นั่นไงว่าแล้ว พ่อ ไม่เปรี้ยวก็เค็มไปเลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะพ่อ ข้าวมันไก่ทอด
60
ทุกคนอันนี้60นะคะเนี่ย
65
ของแม่สุกี้ทะเลคือมีแต่อันเนี้ย65 60 บาท น้ำเท่าไหร่นะ น้ำเท่าไหร่นะคะ
นะ
28หรอ
8 บาท
โอ้ละหนอไม่เลิฟทุกคนคือจริงๆแม่ก็ไม่ได้ว่าคือที่แม่เรื่องเยอะเพราะว่า จะไม่แม่เรื่องเยอะก็เรื่องเยอะแม่เป็นคนที่ชอบกินของอร่อยๆนะ ถ้ามันไม่คุ้มราคาแม่ก็จะบ่นประมาณเนี้ย คือถั่วกินกับลาบก็ไม่มีนะคะทุกคนมีแต่เนี้ยผักแค่เนี้ย โอ้ยเลือดไหลเข้มว่ะ สั่งเขาเบาเปรี้ยวมันเอาเข้มให้เลยทีนี้ เข้มแห้งว่ะ โอ้ยห่ามเลย เอาเนี่ย เชื่อไหม ทุกคน สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนนี่คือคนเดียวใบเดียวอยู่ มาครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูก2 ใบอยู่ตอนนี้ค่ะ ทุกคนมา3 คน3 ใบไม่อยู่แล้วจ้าขอบอก โอเคค่ะ ดูพ่อกินไป คลิปนี้แม่บ่นใช่ไหม <laughs> บ้านเรานะคะก็คือว่าครั้งเดียวนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านนะคะ ไม่ได้ว่าไม่ได้โอ้อวดหรืออะไรถ้าแพงแล้วอร่อยแม่ยินดีแบบจ่ายเงินไม่อั้นเลย กินเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าแพงแล้วรสชาติอย่างนั้น มันคือร้านนั้นก็จะได้เงินแม่แค่ครั้งเดียวนะคะทุกคน อันนี้บอกไว้เลยว่า วัตถุดิบ ห่วยมาก ดูนะคะ ทะเล ก็คือต้องทะเลใช่ไหมคะ อันนี้มันคืออะไร นี่คือปลาหมึกไอ้นี่ ปลาหมึกแบบแป้ง เห็นกุ้งนี่คือแป้งปะอ้าวไม่ใช่ <laughs> มีตัวเดียว แล้วแม่เป็นคนที่ว่าทะเลก็คือมีแค่กุ้งกับปลาหมึกนะทุกคน ไอ้ส่วนพวกนี้จะไม่ค่อยชอบเลยอะแต่ก็ต้องกินเนาะ65 บาททุกคนตายแล้ว คลิปนี้บ่นอย่างเดียวเลยนะ ค่ะไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตจัดการ อาหาร ข้างหน้านี้ให้หมดก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ